ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 5393 เมื่อได้ยินคำถามของอิงจู ความหวาดกลัวปรากฏบนสีหน้าของทุกคน ฉางเซิงปอตอบคำถามก่อน พูดด้วยความเคารพ เรียนอิงจู ผู้ใต้บังคับบัญชากำลังสืบสวนในเยียนจริง แม้ว่ายังไม่มีเบาะแสที่ชัดเจน แต่ผู้ใต้บังคับบัญชาเชื่อว่าต้องมีผลตอบรับในประเทศจีน อิงจูถามอย่างเย็นชาคุณยังคิดว่าหลินหวานเออมีแนวโน้มที่จะหลบหนีกลับประเทศจีนมากที่สุดอีกหรือ ใช่ ฉางเซิงปอตอบว่า ผู้ใต้บังคับบัญชาคิดว่าหลินหวานเออควรอยู่ในประเทศจีน อิงจูถามเขาว่าทำไมคุณถึงมั่นใจเช่นนั้น ฉางเซิงปอกล่าวว่า ผู้ใต้บังคับบัญชาวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันของหลินหวานเออสำหรับเธอ ใช้สถานที่รกร้างประชากรเบาบางเป็นที่ซ่อนตัว ดูเหมือนจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแต่ผู้ใต้บังคับบัญชาคิดว่าเธอเคยล้มเหลวในนอร์ดิกไปครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เธอจะทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามอย่างแน่นอน ไปที่ที่มีผู้คนพลุกพล่าน ตามคำว่าปราชญ์ผู้สันโดษซ่อนตัวในเมือง หลินหวานเออก็เป็นคนจีน ดังนั้นการซ่อนตัวในประเทศจีนเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเธออย่างแน่นอน อิงจูเงียบไปครู่หนึ่ง พูดว่านางแม่มดนี้ฉลาดแกมโกงยิ่งกว่าสุนัขจิ้งจอกฉันก็ไม่สามารถทำความเข้าใจเธอได้เช่นกัน ฉางเซิงปอ ลองทำตามสัญชาตญาณของคุณ ฉางเซิงปอประสานมือด้วยความเคารพ ผู้ใต้บังคับบัญชาน้อมรับคำสั่ง อิงจูพูดอีกครั้ง ใช่แล้ว ในเมื่อคุณไปถึงประเทศจีน อย่าลืมหาเวลาไปเยี่ยมดูที่จินหลิงบ้าง ไปจินหลิง ฉางเซิงปอเอ่ยปากถาม ไม่ทราบว่าอิงจูมีอะไรจะบัญชา อิงจูกล่าวอย่างเย็นชาแม้ว่าเย่ฉางอิงและอันเฉิงชีจะถูกคุณสังหารไปแล้ว แต่ยังหาลูกชายของคนทั้งสองไม่พบ ตามคำกล่าว ตัดวัชพืชต้องถอนราก แต่เรื่องราวคราวนั้นครึกโครมมาก ญาติพี่น้องของสองสามีภรรยาและเพื่อนๆต่างก็ตามหาเด็กคนนั้น ฉันจึงไม่ให้คุณติดตามต่อไป แต่เมื่อไม่นานมานี้ ยิ่งคิดถึงเรื่องนี้จิตใจยิ่งกระสับกระส่ายหากคุณพบเด็กชายคนนั้นให้สังหารทันทีโดยไม่ต้องรายงาน การแสดงออกของฉางเซิงตอนนั้นเข้มงวด ความละอายใจปรากฏบนใบหน้ากล่าวว่า อิงจู ในครั้งนั้นหลังจากผู้ใต้บังคับบัญชาสังหารเย่ฉางอิงและภรรยา รีบตามไปโรงเรียนที่ลูกของคนทั้งสองอยู่เพื่อตัดรากถอนโคน แต่ยังคงช้าไปก้าวหนึ่ง เด็กคนนั้นถูกคนพาตัวไปแล้ว ขออิงจูได้โปรดลงโทษ อิงจูกล่าวว่าฉันไม่ได้คิดจะสะสางบัญชีหลังฤดูศาสตร์ แต่เรื่องนี้ทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจจริงๆ ในเมื่อคุณไปอีกครั้ง อย่าลืมตามหาเขาให้พบ ฉางเซิงปอพูดด้วยน้ำเสียงเคารพ ท่าทีอ่อนน้อม อิงจูโปรดวางใจ ผู้ใต้บังคับบัญชาจะต้องหาทางตามหาเด็กนั่นและสังหารเขาด้วยมือของตัวเองอิงจูกล่าวด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวถ้าเด็กคนนั้นยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้อายุคงจะใกล้30แล้วฉางเซิงปอพยักหน้าถ้าจำไม่ผิดตอนที่เย่ฉางอิงและอันเฉิงฉีถูกผู้ใต้บังคับบัญชาเด็ดศีรษะลูกชายของพวกเขาควรจะเพิ่มอายุ8ขวบ8ขวบอิงจูพึมพำ20 ปีผ่านไปตอนนี้เขาก็อายุ28 ปีแล้วฉางเซิงปอกล่าวด้วยความเคารพอิงจูปรีชายิ่งนักอิงจูพูดอย่างเย็นชาฉางเซิงปอถ้าเขายังมีชีวิตอยู่อย่าปล่อยให้เขาอายุเกิน30ฉางเซิงปอตอบรับในทันทีอิงจูได้โปรดวางใจหากเขายังมีชีวิตภายใน2 ปีผู้ใต้บังคับบัญชาจะสังหารเขาให้เหมือนสุนัขตัวหนึ่งหากเขาตายแล้วผู้ใต้บังคับบัญชาจะขุดกระดูกของเขาไปมอบให้อิงจูดีอิงจูเอ่ยปากอีกครั้งหลังจากเรื่องนี้เสร็จสิ้นฉางเซิงปอจะได้รับความดีความชอบที่ยิ่งใหญ่ บทที่ 5394 หลังจากนั้นจงหยงปอในนิวยอร์กก็รายงานว่าอิงจูผู้ใต้บังคับบัญชากำลังสืบหาเบาะแสที่เกี่ยวข้องกับตระกูลอันในนิวยอร์กแต่สถานที่จัดการแสดงในวันนั้นถูกตระกูลอันซื้อไปตอนนี้ถูกทุบทิ้งเพื่อสร้างใหม่ทั้งหมดผู้ใต้บังคับบัญชาแอบเข้าไปในที่เกิดเหตุไม่พบเบาะแสมีค่าใดๆถ้าอยากรู้ว่าตระกูลอันรอดพ้นจากอันตรายในวันนั้นได้อย่างไรและเกิดอะไรกับนักรบไร้ชีวิตน่าจะต้องสืบเสาะจากตระกูลอันอิงจูพูดอย่างเย็นชาความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ของตระกูลอันน่าจะแข็งแกร่งกว่าที่เรารู้มากฉันยังสงสัยว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ตระกูลอันจะได้รับการคุ้มครองโดยปรมาจารย์พลังวิญญาณหลังจากความล้มเหลวครั้งล่าสุดเราได้แหวกหญ้าให้งูตื่นทางคุณต้องรอบคอบรอบคอบและรอบคอบให้ถึงที่สุดจงยงปอพูดทันทีผู้ใต้บังคับบัญชาน้อมรับคำสั่งเจี้ยนกงปอโอปอจุนเห็นว่าทั้งฉางเซิงปอและจงยงปอรายงานเสร็จแล้วรีบพูดด้วยความเคารพอิงจูตอนนี้ผู้ใต้บังคับบัญชากำลังสืบสวนเบาะแสการหายตัวไปของทหารม้าองครักษ์ในโอซูแต่ยังไม่มีความคืบหน้าอิงจูได้โปรดลงโทษอิงจูกล่าวว่าผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังการหายตัวไปของเหล่านักรบไร้ชีวิตในนิวยอร์กและทหารม้าองครักษ์ในนอร์ดิกควรเป็นคนเดียวกันหรือองค์กรเดียวกันอีกฝ่ายทรงพลังและมีความระมัดระวังคงไม่ง่ายที่จะสืบสวนให้ชัดเจนหลังจากนั้นอิงจูพูดอีกครั้งฉันคิดว่าเมื่อเทียบกับความล้มเหลว2 ครั้งนี้ประเด็นสำคัญกว่าก็คือดูเหมือนพวกเขาจะรู้ความเคลื่อนไหวของเราเป็นอย่างดีภารกิจทั้งสองนี้ถือเป็นความลับสุดยอดในบรรดาความลับสุดยอดก่อนทำภารกิจฉันไม่ได้บอกคุณทั้งสี่ด้วยซ้ำแต่อีกฝ่ายสามารถรู้ล่วงหน้าและโจมตีได้อย่างแม่นยำนี่พิสูจน์ได้ว่าต้องมีคนแทรกซึมเข้ามาในองค์กรเจี้ยนกงตอ โอปอจุนคิดอยู่ในใจด้วยความดูหมิ่น ที่จริงครั้งสุดท้ายที่ลินหวานเออปรากฏตัวในนอร์ดิก แทนที่จะส่งทหารจากไซปรัส น่าจะส่งเราใน4คนไปที่นั่นด้วย ในกรณีนี้ไม่เพียงแต่ลินหวานเออจะถูกจับเป็น ยังอาจจับผู้บงการลึกลับที่มุ่งเป้ามายังผู้ชิงหุ้ยได้ฆ่านก2ตัวด้วยหินก้อนเดียว ไม่รู้ทำไมตาเฒ่าคนนี้ถึงไม่ใช้พวกเราทั้ง4คน แต่ยืนยันที่จะส่งกลุ่มทหารมาองครักษ์ไปปฏิบัติภารกิจที่สำคัญเช่นนี้ตามลำพัง เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เขารีบพูดทันที อิงจู หากคราวหน้ามีข่าวของลินหวานเออผู้ใต้บังคับบัญชาคนนี้เต็มใจจะรับใช้แม้ต้องสิ้นชีวิต อิงจูเงียบไปสักครู่ไม่เอ่ยปาก แต่หลังจากรอไม่กี่วินาทีเขาก็เปลี่ยนหัวข้อทันที พูดว่า ฉันคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะหาเบาะแสใดๆในนอร์ดิก ดังนั้นทำไมไม่ลองไปหาจากแหล่งต้นทาง ดูว่าข่าวของเรารั่วไหลออกไปทางไหน เจี้ยนกงตอตกตะลึงไปครู่หนึ่ง เขาไม่เข้าใจทำไมอิงจูจึงเมินเฉยต่อทัศนคติที่แสดงความภักดีของเขา ในขณะนี้จู่ๆเขาก็ตระหนักว่า ดูเหมือนเขาจะทำผิดพลาดครั้งใหญ่ เขาคิดอย่างกระวนกระวายในใจ สาเหตุที่อิงจูไม่ส่งพวกเราทั้งสี่ไปจับลินหวานเออในตอนแรก อาจเป็นเพราะเขาไม่ต้องการให้เรามีโอกาสติดต่อกับลินหวานเออมากเกินไป ถึงกับกังวลว่าเราจะได้แหวนที่เขาใฝ่ฝันไว้ ฉันยังออกหน้ามารับอาสา นี่ไม่ใช่การแสหาเรื่องหรือ โชคดีที่อิงจูเปลี่ยนเรื่องไม่ตำหนิเขาออกมา จึงรีบพูดอย่างประจบสอพลอว่า อิงจูปรีชายิ่ง เนื่องจากตรวจสอบยังไม่พบเบาะแส ผู้ใต้บังคับบัญชาจะไปตรวจสอบซ้ำให้ถี่ถ้วน อย่างไรต้องหาเบาะแสมาให้ได้ อิงจูพูดอย่างเย็นชา พรุ่งนี้คุณเดินทางไปอิตาลี ไปทำเนียบผู้ว่าการกองทัพขวาเพื่อพบผู้ว่าการอูสู้ถง การจับกุมลินหวานเออในครั้งนี้ ฉันได้ถ่ายทอดคำสั่งลับให้เขา และเขารับผิดชอบดำเนินการโดยตรง ฉันไม่สงสัยในความภักดีของเขา แต่ฉันสงสัยว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาจะทำข้อมูลรั่วไหลไปภายนอก ไปครั้งนี้ คุณต้องหาปัญหาให้พบ เจี้ยนกงตอตอบรับในทันที อิงจูโปรดวางใจ ฉันจะทำให้ดีที่สุด ในเวลานี้ยุนรูเกอเอ่ยปากรายงาน อิงจู ผู้ใต้บังคับบัญชาจะลงจอดที่ยาคุตในอีก3 ชั่วโมง ในช่วงนี้ผู้ใต้บังคับบัญชาจะเริ่มต้นจากยาคุตค้นหาไปทางตะวันออกไกล ดูว่าจะพบสถานที่ซ่อนตัวของลินหวานเออหรือไม่ อิงจูรับคำในลำคอ พูดว่าภารกิจหลักของคุณกับช้างเซิงปอคือตามหาเบาะแสของลินหวานเออ อย่าลืมส่งความคืบหน้ามาเป็นระยะ และถ้ามีปัญหาใดคุณต้องบอกฉันโดยเร็วที่สุด ยุนรูเกอพูดโดยไม่ต้องคิด ทราบแล้วอิงจู ในขณะนี้อิงจูกล่าวว่า เอาละ นั่นคือทั้งหมดที่ฉันอยากจะพูด หวังว่าพวกคุณทุกคนจะทำให้ดีที่สุด และส่งข่าวดีกลับมาโดยเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการจับกุมลินหวานเออ หรือค้นหาศัตรูที่อยู่เบื้องหลัง ฉันจะตบรางวัลให้พวกคุณอย่างงาม ทั้งสี่ประสานมือเกือบจะพร้อมกัน กล่าวกับกล้องด้วยความเคารพ ขอบพระคุณอิงจู